แกงกล้วยดิบของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่นะคะ ผักต่างๆของเรา ก็จะใส่พริกแกงเข้าไปนะคะ ใส่น้ำ นี่นะคะ จากนั้นเราจะใส่กล้วยไปก่อนนะ กล้วยนะคะ กล้วยที่หั่นไว้แล้วนะคะ ใส่ ต่อไปนะคะ เราจะใส่มะเขือพวงนะคะ ใส่ไปเลย เพราะว่ามันสุกช้านะคะ มะเขือพวงก็ใส่ไป หน่อยน้ำปลาร้านิดหน่อยนะเขา ไม่ไม่ใครไม่กินก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะนี่นะคะ แค่นี้พอเราจะใส่คนอร์นิดหน่อยนะคะ ใส่เกลือก็ได้น้ำปลาก็ได้นะคะ ตามความชอบเลยนะเราต้องชิมก่อนนี่ นะเราก็จะใส่ ผักแล้วนะคะ นี่นะคะ หรือว่าจะใส่หมูก่อนก็ได้นะคะนี่ งั้นก็เราใส่หมูก่อนนะคะ หมูย่างสามชั้นนะคะ เราจะใส่ไปเลย นี่มานะคะ ชะอมใบชะพูใบตำลึงนะคะหลังบ้านนะคะ เนี่ยนะคะ กล้วยสุกก็ทำเป็นของหวาน กล้วยดิบก็ทำเป็นของคาว แกงของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะตักแกงนี่นะนี่ค่ะปิดไฟก่อน สำหรับวันนี้แกงกล้วยดิบของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะใส่หมูสามชั้นนะคะ สามารถรับประทานได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณสำหรับติดตาม รับชมรับฟังนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์เข้ามาได้นะคะสวัสดีค่ะ